ตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา ม่านแห่งความลับได้ปกคลุมประเทศกัมพูชา ไม่ใช่ข่าวพาดหัวหวือหวาบนหน้าหนังสือพิมพ์ ไม่ใช่คำประกาศทางการเมืองที่ดังสนั่น และไม่ใช่สัญญาณจากกระบวนการตามรัฐธรรมนูญตามปกติ หากแต่เป็นความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงที่เงียบงัน เกิดขึ้นหลังฉาก แต่มีน้ำหนักมหาศาล เพียงพอที่จะพลิกชะตากรรมของทั้งประเทศ แหล่งข่าวกรองที่เชื่อถือได้หลายแห่ง ชี้ตรงกันว่าได้เกิดการปรับกำลังในกองทัพในลักษณะเฉพาะจุด หน่วยรบเชิงยุทธศาสตร์บางส่วนกำลังถูกเคลื่อนย้าย และโครงสร้างการบังคับบัญชาแบบใหม่ที่ไม่คุ้นเคยกำลังก่อตัวขึ้น โดยอยู่นอกช่องทางการเมืองดั้งเดิมโดยสิ้นเชิง ทุกความเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่ถูกประกาศต่อสาธารณะ ไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการใดๆ แต่กลับส่งผลกระทบเชิงปฏิบัติในทันที สิ่งที่น่าจับตามองที่สุดคือการปรากฏขึ้นของศูนย์บัญชาการแห่งใหม่โดยสิ้นเชิง ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน และไม่มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับโครงสร้างรัฐบาลพลเรือนแบบดั้งเดิม คำสั่งสำคัญกำลังถูกส่งตรงไปยังหน่วยทหารโดยไม่ผ่านช่องทางการเมืองที่เคยเป็นสะพานเชื่อมมาโดยตลอด นี่คือสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่อันตรายอย่างยิ่ง เพราะในรัฐสมัยใหม่ใดๆ เมื่อคำสั่งทางทหารเริ่มแยกออกจากอำนาจทางการเมือง นั่นหมายความว่าเส้นแบ่งของอำนาจกำลังสั่นคลอนจากภายในและซ่อนเร้นพายุที่อาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ชั้นนำของภูมิภาคยืนยันว่าการเคลื่อนย้ายกำลังครั้งนี้ไม่ใช่การฝึกตามรอบปกติ และไม่ใช่การปรับเทคนิคทั่วไป แต่เป็นการปรับโครงสร้างเชิงระบบเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์พิเศษ ไม่ว่าจะเป็นความไม่มั่นคงภายในอย่างลึกซึ้ง หรือแรงกดดันจากปัจจัยภายนอกประเทศ บางหน่วยได้รับคำสั่งให้พร้อมเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็ว ขณะที่หน่วยอื่นถูกส่งไปประจำจุดยุทธศาสตร์สำคัญรอบกรุงพนมเปญและตามเส้นทางควบคุมอำนาจรัฐ นี่คือรูปแบบการเคลื่อนกำลังที่มักปรากฏก่อน การเปลี่ยนดุลอำนาจครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้น่าวิตก ไม่ใช่จำนวนทหารที่ถูกเคลื่อนย้าย แต่คือธรรมชาติของคำสั่ง เมื่อการเมืองไม่ใช่ช่องทางเดียวในการกำหนดทิศทางกองทัพอีกต่อไป คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าใครเป็นผู้นำรัฐบาล แต่คือใครควบคุมอาวุธ ใครถือกำลัง และใครสามารถออกคำสั่งและได้รับการปฏิบัติตามในยามวิกฤต นี่คือคำเตือนเร่งด่วนว่า กัมพูชาอาจกำลังยืนอยู่ณจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ ที่การตัดสินใจเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนชะตาประเทศได้โดยไม่อาจย้อนกลับ หนึ่งในสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดจากสถานการณ์ภายในกัมพูชาในขณะนี้ คือการแยกตัวของอำนาจทางทหารออกจากอำนาจทางการเมืองอย่างเด่นชัด แม้ในเชิงสัญลักษณ์โครงสร้างการเมืองยังคงอยู่ ผู้นำพลเรือนยังปรากฏต่อสาธารณะ แต่ในทางปฏิบัติ หลักฐานจำนวนมากชี้ว่าคำสั่งด้านความมั่นคงสำคัญ ไม่ได้ผ่านศูนย์กลางการเมืองแบบเดิมอีกต่อไป แหล่งข่าวด้านความมั่นคงในภูมิภาคเปิดเผยว่า ภายในกองทัพเริ่มมีคำสั่งไม่เป็นทางการ2กระแส กระแสหนึ่งเชื่อมโยงกับโครงสร้างการเมือง อีกกระแสหนึ่งมาจากกลุ่มอำนาจทางทหารโดยตรงคำสั่งเหล่านี้ไม่ได้ขัดแย้งกันอย่างเปิดเผย แต่ก็ไม่ได้ประสานเป็นเอกภาพเหมือนในอดีต ผลลัพธ์คือระบบการบังคับบัญชาที่ไม่เป็นเส้นตรง หน่วยบางส่วนตอบสนองต่อคำสั่งทางทหารมากกว่าคำสั่งทางการเมือง สะท้อนว่าศูนย์กลางอำนาจกำลังเคลื่อนตัวอย่างเงียบงันในเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อใดที่การเมืองไม่สามารถควบคุมกองกำลังติดอาวุธได้อย่างสมบูรณ์ โครงสร้างรัฐจะเริ่มเปราะบาง เพราะผู้ที่ถืออาวุธและกำลังรบคือผู้ตัดสินผลลัพธ์ในยามวิกฤต ไม่ใช่เพียงผู้ที่ถือความชอบธรรมทางการเมือง นักวิเคราะห์เตือนว่าการแยกตัวนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งส่วนบุคคล แต่เป็นการแย่งชิงศูนย์ควบคุมประเทศระหว่างสองระบบอำนาจ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ ซึ่งยังไม่มีการปะทะ ไม่มีเสียงปืน และไม่มีคำประกาศอย่างเป็นทางการ เพราะนี่คือช่วงที่ทุกฝ่ายกำลังหยั่งเชิงกันว่า ใครควบคุมกำลัง ใครสั่งได้และมีคนทำตาม และใครพร้อมใช้กำลังหากดุลอำนาจพังทลาย เมื่ออำนาจทหารและอำนาจการเมืองไม่ไปในทิศทางเดียวกัน ประเทศจะเข้าสู่ภาวะที่การตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจนำไปสู่จุดแตกหักที่ควบคุมไม่ได้ และนี่คือเหตุผลที่รอยร้าวเงียบๆระหว่างสองอำนาจนี้อันตรายยิ่งกว่าการเผชิญหน้าอย่างเปิดเผย ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอำนาจอย่างเงียบงันในกัมพูชา ชื่อของเตียบันถูกกล่าวถึงมากขึ้นในฐานะผู้ถืออำนาจที่แท้จริงเหนือกลไกความมั่นคงแห่งชาติ นี่ไม่ใช่อำนาจเชิงสัญลักษณ์บนเวทีการเมือง แต่เป็นอำนาจที่แปรเปลี่ยนเป็นการกระทำได้ทันทีในสนามจริง เชื่อมโยงโดยตรงกับกำลังรบคำสั่ง และการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนัก แหล่งข่าวความมั่นคงยืนยันว่า เตียบันคือศูนย์กลางของสายการบังคับบัญชาที่สำคัญที่สุด ตั้งแต่การแต่งตั้งนายทหารระดับสูง การจัดโครงสร้างหน่วย ไปจนถึงการสั่งการรถถัง ปืนใหญ่ และหน่วยพิเศษที่มีความพร้อมรบสูง คำสั่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการทางการเมืองอย่างเปิดเผย แต่มีผลในทางปฏิบัติทันที สะท้อนชัดว่ากลไกอำนาจกำลังถูกดึงจากพื้นที่การเมืองไปสู่พื้นที่ทหาร ในเชิงยุทธศาสตร์ ผู้ที่สามารถสั่งเคลื่อนกำลังสั่งยึดพื้นที่ และสั่งนำยุทโธปกรณ์หนักออกใช้งาน คือผู้ที่กำหนดทิศทางประเทศในยามวิกฤตอย่างแท้จริง แม้ฝ่ายการเมืองจะยังคงบทบาทด้านภาพลักษณ์เครือข่ายและความชอบธรรม แต่เมื่อถึงจุดชี้ขาด อำนาจเชิงสัญลักษณ์ย่อมด้อยกว่าอำนาจที่อยู่ในมือของผู้ควบคุมกำลัง และนี่คือเหตุผลที่เตียบันถูกมองว่าได้ก้าวพ้นบทบาทตัวแทนทางการเมืองไปเป็นผู้ควบคุมดุลอำนาจที่แท้จริง นักวิเคราะห์เตือนว่าการที่บุคคลหนึ่งสามารถถือครองทั้งสายการบังคับบัญชากำลังรบและเครื่องมือบังคับใช้ คือสัญญาณอันตรายของการเมืองที่กำลังถูกแทนที่ด้วยตรรกะทางทหาร เพราะเมื่อการตัดสินใจเริ่มตั้งอยู่บนพลังมากกว่าฉันทามติ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจไม่ใช่แค่การเปลี่ยนผู้นำแต่คือการสั่นคลอนทั้งโครงสร้างรัฐในเกมอำนาจนี้ เตียบันไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่น แต่คือผู้ถือกุญแจที่สามารถเปิดหรือปิดประตูอนาคตกัมพูชาได้ด้วยคำสั่งเดียว เมื่อโครงสร้างอำนาจในกัมพูชาเริ่มสั่นคลอน ภาพของความขัดแย้งที่ปรากฏไม่ใช่การแข่งขันทางการเมืองแบบเดิมอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นการแย่งชิงการควบคุมกองกำลังติดอาวุธอย่างชัดเจน จุดศูนย์กลางของเกมนี้ไม่ใช่ตำแหน่งผู้นำเชิงพิธี ไม่ใช่ใครนั่งเก้าอี้สูงสุดในรัฐบาล แต่คือคำถามที่ลึกและอันตรายกว่านั้นมาก ว่าใครคือผู้สามารถบัญชาการกองทัพ ควบคุมอาวุธ และตัดสินใจใช้กำลังในบริบทปัจจุบัน ในสถานการณ์เช่นนี้ การเมืองที่อาศัยการเจรจา การประนีประนอม หรือการแข่งขันเชิงสถาบันเริ่มหมดความหมาย เพราะเมื่อคำสั่งทหารเบี่ยงออกจากคำสั่งการเมือง สมการอำนาจจะเปลี่ยนทันทีจากการแย่งชิงความชอบธรรมไปสู่การแย่งชิงอำนาจบังคับใช้ ใครสั่งให้หน่วยเคลื่อนกำลัง ใครยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ ใครถือกุญแจคลังอาวุธหนัก ผู้นั้นย่อมเป็นผู้กำหนดทิศทางประเทศในยามวิกฤตโดยปริยาย นักวิเคราะห์ความมั่นคงชี้ว่า นี่คือรูปแบบความขัดแย้งที่อันตรายกว่าการเมืองปกติหลายเท่า เพราะเมื่ออำนาจถูกตัดสินด้วยพลัง คำถามว่าใครเหมาะสมกว่าจะถูกแทนที่ด้วยใครพร้อมกว่า และใครควบคุมกำลังมากกว่า ดังนั้น การเผชิญหน้าอาจไม่จำเป็นต้องเกิดต่อหน้าสาธารณะ แต่สามารถเกิดผ่านการจัดวางกำลัง การยึดจุดยุทธศาสตร์ และการแสดงแสนยานุภาพโดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว ในบริบทนี้ประเทศไม่ได้ยืนอยู่บนสี่แยกทางการเมืองอีกต่อไป แต่กำลังยืนบนเส้นบางๆ ระหว่างการควบคุมด้วยอำนาจรัฐ และการควบคุมด้วยอำนาจทหาร เมื่อเส้นแบ่งนี้เลือนราง ความเสี่ยงไม่ได้จำกัดแค่การเปลี่ยนผู้นำแต่ขยายไปสู่เสถียรภาพของรัฐทั้งระบบ เศรษฐกิจ และความมั่นคงของภูมิภาค เพราะเมื่อคำถามหลักกลายเป็นใครควบคุมกองทัพ เกมนี้จะไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง มีเพียงทั้งประเทศที่ต้องแบกรับผลลัพธ์ของการตัดสินใจบนพื้นฐานของพลัง ซึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองทุกยุคสมัย มักย้อนกลับได้ยากที่สุด จากสัญญาณการเคลื่อนกำลัง และโครงสร้างการบังคับบัญชาที่กำลังก่อตัวอย่างเงียบงัน นักวิเคราะห์จำนวนมากประเมินตรงกันว่า หากเกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจจริงในกัมพูชา รูปแบบที่เป็นไปได้มากที่สุดจะไม่ผ่านรัฐสภาไม่ผ่านการเลือกตั้ง และไม่เริ่มต้นด้วยคำประกาศต่อสาธารณะ หากแต่เป็นการถ่ายโอนอำนาจเชิงทหาร โดยอาศัยการควบคุมพื้นที่และกลไกอำนาจเป็นตัวตัดสิน รูปแบบนี้ไม่เริ่มด้วยถ้อยแถลงหรือกฎหมาย แต่เริ่มด้วยการยึดจุดยุทธศาสตร์ที่ถือเป็นหัวใจของรัฐ นั่นคือศูนย์บัญชาการ หน่วยทหารหลัก เส้นทางคมนาคม อาคารรัฐบาลสำคัญ ระบบสื่อและสื่อมวลชน เมื่อโครงสร้างเหล่านี้อยู่ใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์ คำประกาศใดๆภายหลังย่อมเป็นเพียงพิธีกรรมเพราะอำนาจได้ถูกกำหนดในพื้นที่จริงแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนอำนาจด้วยกำลังไม่จำเป็นต้องมีรถถังออกถนนหรือเสียงปืนดังสนั่นสิ่งสำคัญกว่าคือการจัดวางกำลังก่อนการควบคุมข้อมูลและการทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีทางเลือกโดยไม่ต้องปะทะตรง เมื่อประชาชนเห็นว่าศูนย์อำนาจทั้งหมดอยู่ในมือฝ่ายเดียวการต่อต้านจะลดลงโดยอัตโนมัตินักวิเคราะห์เตือนว่ารูปแบบนี้อันตรายกว่าการรัฐประหารแบบเปิดในอดีตเพราะมันเกิดขึ้นรวดเร็วเงียบงันและรับมือได้ยาก เมื่อถึงเวลามีคำประกาศอย่างเป็นทางการความเป็นจริงในพื้นที่ได้ถูกกำหนดไปแล้วการเมืองเชิงสถาบันจึงถูกลดบทบาท เหลือเพียงเครื่องมือรับรองสถานะที่เกิดขึ้นแล้วในบริบทของกัมพูชาสถานการณ์เช่นนี้หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงอำนาจหากเกิดขึ้น จะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนบุคคลแต่คือการเปลี่ยนศูนย์ควบคุมของทั้งระบบประเทศ และเมื่ออำนาจถูกสร้างจากการควบคุมกำลังและโครงสร้างพื้นฐานความเสี่ยงจะไม่หยุดอยู่ที่การเมืองภายในแต่จะแผ่ขยายไปสู่เสถียรภาพเศรษฐกิจความเชื่อมั่นระหว่างประเทศและความมั่นคงของทั้งภูมิภาคเพราะเกมที่เริ่มจากการควบคุมอาวุธมักจบลงยากกว่าที่ใครจะคาดคิดหนึ่งในความเสี่ยงที่น่ากังวลที่สุดจากสัญญาณตึงเครียดภายในกัมพูชาคือความเป็นไปได้ที่กรุงพนมเปญจะกลายเป็นจุดร้อนของความขัดแย้งหากการแย่งชิงอำนาจระหว่างโครงสร้างการเมืองและโครงสร้างทหารไปถึงจุดเผชิญหน้า เมืองหลวงจะไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์แต่จะกลายเป็นสนามรบหลักในการตัดสินอำนาจโดยตรง ในเชิงยุทธศาสตร์พนมเปญคือศูนย์กลางของทุกสิ่งทั้งรัฐบาลระบบบริหารกองบัญชาการสื่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานการเงินและคมนาคม การควบคุมเมืองนี้ได้หมายถึงการควบคุมระบบประเทศเกือบทั้งหมดในทางกลับกัน หากเกิดความโกลาหลหรือการปะทะด้วยอาวุธแม้เพียงบางจุด ผลกระทบจะขยายตัวอย่างรวดเร็วและยากต่อการจำกัด ความอันตรายของการสู้รบในเมืองหลวงไม่ได้อยู่แค่อาวุธหนัก แต่อยู่ที่ทุกการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นท่ามกลางประชาชนจำนวนมาก ถนนสายหลักอาคารรัฐบาลโรงพยาบาลสถานีสื่อและศูนย์ข้อมูลสำคัญหากมีการปิดล้อมปิดถนนหรือควบคุมสื่อผลกระทบต่อชีวิตประจำวันจะเกิดขึ้นทันที การจราจรอาจเป็นอัมพาตระบบข้อมูลถูกตัดขาดและข่าวลือจะแพร่เร็วกว่า ความจริงนักวิเคราะห์เตือนว่าความเสี่ยงสูงสุดของสถานการณ์นี้คือความเข้าใจผิดเมื่อหลายกำลังเคลื่อนที่ในพื้นที่จำกัดการเผชิญหน้าเพียงเล็กน้อยก็อาจถูกตีความว่าเป็นการเปิดฉาก และนำไปสู่ปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ไม่มีใครต้องการให้บานปลาย การใช้กำลังในเมืองหลวงคือสถานการณ์ที่ควบคุมได้ยากที่สุดและมีต้นทุนทางการเมืองสังคมและมนุษยธรรมสูงที่สุดหากพนมเปญกลายเป็นสนามรบจริงผลลัพธ์จะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนดุลอำนาจแต่คือการสั่นคลอนความเชื่อมั่นของทั้งประเทศนักลงทุนต่างชาติจะชะลอหรือถอนทุน ระบบรัฐอาจหยุดชะงักและแรงสั่นสะเทือนจะลามไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน นี่คือเหตุผลที่หลายฝ่ายมองว่าช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดไม่ใช่เมื่อเสียงปืนดังขึ้นแต่คือก่อนหน้านั้นช่วงที่ทุกอย่างเงียบงัน กำลังพร้อมและการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนชะตาเมืองหลวงและทั้งประเทศในพริบตาช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของวิกฤตอำนาจในกัมพูชาอาจไม่ใช่เมื่อเสียงปืนดังแต่คือช่วงเวลาก่อนหน้า ช่วงที่ภายนอกดูเงียบงันราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ภายในเต็มไปด้วยความพร้อมรบ ทหารถูกจัดวางอาวุธถูกนำเข้าตำแหน่ง และโครงสร้างบังคับบัญชาถูกเตรียมพร้อมครบถ้วน นี่คือความสงบก่อนพายุที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงมองว่าน่าหวาดกลัวที่สุดในสถานการณ์เช่นนี้ความขัดแย้งไม่ต้องการการตัดสินใจใหญ่หรือคำประกาศใดๆอีกต่อไป เพียงคำสั่งเดียว การเคลื่อนไหวที่ผิดพลาดหรือเหตุการณ์เล็กน้อยที่ถูกใช้เป็นข้ออ้างก็สามารถจุดชนวนให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงทันทีเมื่อกำลังพร้อม วงจรการตัดสินใจจะสั้นลงอย่างมากการพิจารณาทางการเมืองจะถูกแทนที่ด้วยการตอบสนองทางทหารที่อาศัยความเร็วมากกว่าความรอบคอบความเสี่ยงที่แท้จริงอยู่ที่แรงเฉื่อยของความพร้อมเมื่อกำลังถูกส่งเข้าพื้นที่ ยุทโธปกรณ์ถูกวางตำแหน่งและหน่วยอยู่ในภาวะเตือนภัยสูง การถอยกลับจะยิ่งยากเพราะความยับยั้งอาจถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอในสภาพแวดล้อมเช่นนี้สงครามอาจเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติแม้ไม่มีฝ่ายใดตั้งใจเผชิญหน้าจริงนักวิเคราะห์เตือนว่าความขัดแย้งใหญ่หลายครั้งในประวัติศาสตร์ไม่ได้เริ่มจากความตั้งใจทำสงคราม แต่เริ่มจากช่วงเวลาแบบนี้ ช่วงที่ทุกอย่างพร้อมเกินไปและทุกฝ่ายเชื่อว่าตนควบคุมสถานการณ์ได้เพียงความเข้าใจผิดข้อมูลข่าวกรองที่คลาดเคลื่อน หรือการประเมินการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามผิดก็อาจทำให้คำสั่งใช้กำลังถูกกระตุ้นโดยไม่อาจย้อนกลับดังนั้นความอันตรายสูงสุดไม่ใช่เมื่ออาวุธถูกใช้แต่คือช่วงเวลาก่อนหน้าช่วงที่ความเงียบปกคลุมกำลังรอเหตุผลหรือข้ออ้างเพียงหนึ่งเดียวเพื่อเริ่มเกม หากข้ามเส้นนี้ไปความขัดแย้งจะไม่ใช่เรื่องการเมืองหรือการเจรจาอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นวงจรการใช้กำลังที่ยากจะหยุดยั้งและอาจผลักทั้งประเทศเข้าสู่ความไม่แน่นอนที่ไม่มีใครควบคุมผลลัพธ์ได้จริงวิกฤตอำนาจภายในกัมพูชาหากหลุดพ้นจากการควบคุมจะไม่ใช่เพียงปัญหาการเมืองหรือความมั่นคงของประเทศเดียวแต่มีศักยภาพจะแผ่ขยายเป็นปัญหาความมั่นคงระดับภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับอาเซียนกัมพูชาไม่ใช่ประเทศโดดเดี่ยวแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเศรษฐกิจการค้าการคมนาคมและความมั่นคงที่เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดความเสี่ยงแรกที่ประเทศเพื่อนบ้านต้องเผชิญคือคลื่นผู้ลี้ภัย หากสถานการณ์ภายในกัมพูชาทวีความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการสู้รบในเมืองหลวง หรือการควบคุมกำลังในพื้นที่ยุทธศาสตร์ ประชาชนจะเป็นกลุ่มแรกที่เคลื่อนย้ายเพื่อรักษาชีวิต การอพยพข้ามพรมแดนอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและในวงกว้าง สร้างแรงกดดันด้านมนุษยธรรมต่อประเทศอาเซียนรอบข้าง ทั้งที่พักพิง ทรัพยากรและความมั่นคงชายแดน ขณะเดียวกันเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและโลจิสติกส์ของภูมิภาคก็จะได้รับผลกระทบทันที กัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าและขนส่งในลุ่มแม่น้ำโขง การควบคุมพื้นที่โดยกองกำลังติดอาวุธ ความไม่มั่นคงด้านความปลอดภัย และข้อจำกัดการเดินทาง อาจทำให้เส้นทางหลักชะงัก ห่วงโซ่อุปทานสะดุด และต้นทุนเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่ประเทศเดียว แต่กระทบทั้งภูมิภาค ในมิติ ความมั่นคงชายแดน ความไม่มั่นคงภายในกัมพูชา อาจทำให้พื้นที่ชายแดนกลายเป็นจุดร้อน ทั้งจากการเคลื่อนไหวกำลังที่คาดเดาไม่ได้ การลักลอบค้าอาวุธผิดกฎหมายและอาชญากรรมข้ามชาติ ทั้งหมดคือความท้าทายที่ประเทศอาเซียนต้องร่วมกันรับมือ ความตึงเครียดภายในประเทศหนึ่งจึงอาจบ่อนทำลายเสถียรภาพของประเทศเพื่อนบ้านโดยไม่ตั้งใจ สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าคือแรงกดดันทางการเมืองต่ออาเซียนเอง วิกฤตกัมพูชาอาจทดสอบหลักการไม่แทรกแซงกับความจำเป็นในการรักษาเสถียรภาพภูมิภาค หากสถานการณ์ทวีความรุนแรง อาเซียนอาจถูกบีบให้เลือกระหว่างการนิ่งเฉยกับการสกัดไฟ ความขัดแย้งไม่ให้ลุกลาม สุดท้ายวิกฤตภายในกัมพูชาไม่ใช่เรื่องภายในล้วนๆ แต่คือสมการความมั่นคงของทั้งระบบอาเซียน เมื่อประเทศหนึ่งสั่นคลอนทั้งภูมิภาคย่อมสั่นสะเทือน และนี่คือเหตุผลที่หลายประเทศกำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างเงียบงัน ด้วยความกังวลว่าจุดไม่เสถียรเพียงจุดเดียว อาจกลายเป็นคลื่นกระทบต่อทุกประเทศในภูมิภาคเดียวกัน อาเซียนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าความท้าทายที่ยากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ความมั่นคงภูมิภาคเมื่อวิกฤตภายในกัมพูชาเริ่มขยายจากการเมืองไปสู่มิติของพลังและความมั่นคง คำถามสำคัญไม่ใช่แค่ว่าใครจะกุมอำนาจในพนมเปญ แต่คืออาเซียนจะรับมืออย่างไรโดยไม่ทำลายหลักการพื้นฐานของตนเอง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในเป็นเสาหลักที่ทำให้อาเซียนอยู่ร่วมกันได้ท่ามกลางความแตกต่างทางการเมืองและระบบการปกครอง แต่ในสถานการณ์ที่ความไม่มั่นคงภายในของประเทศสมาชิกเริ่มคุกคามเสถียรภาพทั้งภูมิภาค หลักการนี้กลับกลายเป็นดาบสองคม หากเฉื่อยเกินไปวิกฤตอาจลุกลามข้ามพรมแดน ทั้งผู้ลี้ภัย เศรษฐกิจและความมั่นคงชายแดน แต่หากดำเนินการมากเกินไป ก็อาจถูกมองว่าละเมิดอธิปไตยและบั่นทอนความไว้วางใจระหว่างสมาชิก ความยากของอาเซียนอยู่ที่การรักษาสมดุล ระหว่างการไม่แทรกแซงกับการไม่ปล่อย ให้สถานการณ์หลุดการควบคุม หากสถานการณ์ในกัมพูชาทวีความรุนแรง อาเซียนอาจเผชิญแรงกดดันให้แสดงจุดยืน ไม่ว่าจะเป็นการทูตเชิงป้องกัน การเรียกร้องลดความตึงเครียด หรือความร่วมมือด้านมนุษยธรรม ซึ่งทุกทางเลือกล้วนมีต้นทุนทางการเมือง สิ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันคือผลกระทบต่อความเป็นเอกภาพของอาเซียน ประเทศสมาชิกอาจประเมินภัยคุกคามและผลประโยชน์ต่างกัน บางประเทศอาจต้องการลงมือมากขึ้น ขณะที่บางประเทศยืนกรานยึดหลักไม่แทรกแซง ความเห็นต่างนี้อาจทำให้บทบาทศูนย์กลางของอาเซียนถูกตั้งคำถามจากทั้งภายในและภายนอกภูมิภาค ในบริบทนี้วิกฤตกัมพูชาไม่ใช่แค่ปัญหาของประเทศเดียว แต่คือบททดสอบความเป็นผู้ใหญ่ทางการเมืองของอาเซียน ว่าองค์กรนี้จะสามารถรักษาเสถียรภาพภูมิภาคโดยไม่แตกแยก และยังคงความน่าเชื่อถือในฐานะกลไกหลักของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้หรือไม่ เพราะหากอาเซียนไม่สามารถจัดการวิกฤตใกล้ตัวได้อย่างเป็นเอกภาพ บทบาทและความหมายของศูนย์กลางอาเซียน อาจสั่นคลอนอย่างไม่เคยมีมาก่อน แก่นแท้ของสถานการณ์ที่กำลังก่อตัวในกัมพูชาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออำนาจเริ่มถูกตัดสินด้วยกำลังอาวุธ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด ผลลัพธ์จะไม่อยู่ในมือของใครคนใดคนหนึ่ง ประวัติศาสตร์พิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า การใช้กำลังอาจสร้างความได้เปรียบชั่วคราว แต่ไม่เคยสร้างเสถียรภาพถาวร สิ่งที่ตามมามักไม่ใช่ผู้ชนะ แต่คือความเสียหายที่แผ่ขยายทั่วประเทศ และหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะลามออกนอกพรมแดน ในเกมอำนาจที่ตัดสินด้วยปืน รถถัง และโครงสร้างกำลังเส้นแบ่งระหว่างการควบคุม กับความโกลาหลบางลงอย่างอันตราย เมื่อคำสั่งถูกส่งผ่านสายการบังคับบัญชาทางทหารแทนกลไกการเมือง ความผิดพลาดเล็กน้อย อาจกลายเป็นวิกฤตใหญ่ที่ย้อนกลับไม่ได้ และในสถานการณ์เช่นนี้ ไม่มีฝ่ายใดรับประกันได้ว่า การใช้กำลังจะหยุดอยู่ในกรอบที่วางไว้แต่แรก ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเผชิญหน้าเพียงครั้งเดียว แต่อยู่ที่แรงเฉื่อยของความรุนแรง เมื่อกำลังถูกระดม อาวุธถูกวางตำแหน่ง และโครงสร้างบังคับบัญชา ฉุกเฉินถูกตั้งขึ้น การถอยจะถูกมองว่าเป็นความพ่ายแพ้ การหยุดจะถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอ และสิ่งนี้ทำให้วิกฤตมีแนวโน้มดำเนินไปเอง แม้ไม่มีใครต้องการผลลัพธ์นั้นจริง สิ่งที่อันตรายที่สุดอาจไม่ใช่เสียงปืน แต่คือช่วงเวลาก่อนหน้า ช่วงที่ทุกอย่างเงียบงัน ขณะที่กำลังพร้อม อาวุธพร้อม และการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนทิศทางของทั้งประเทศได้ในคืนเดียว ความเงียบเช่นนี้ไม่ใช่สัญญาณของเสถียรภาพ แต่คือสัญญาณของพายุที่กำลังก่อตัว ข้อสรุปจึงชัดเจน นี่ไม่ใช่เพียงปัญหาการเมืองภายในของกัมพูชาอีกต่อไป แต่คือวิกฤตอำนาจที่แฝงความเสี่ยงทางทหารสูง ซึ่งอาจส่งผลต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากเส้นแดงถูกข้าม เกมนี้จะไม่สร้างผู้ชนะ มีเพียงประเทศและทั้งภูมิภาคที่ต้องแบกรับผลของความไม่แน่นอนและการสูญเสียที่ไม่มีใครควบคุมได้อย่างแท้จริง